ทุกคนครับถึงไม่ใช่นักร้องแต่ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม หรืออยากร้องทุกข์อยากขอคำปรึกษาทางด้านกฎหมาย มาที่นี่ได้เลยครับ กระทรวงยุติธรรม สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับท่านปลัดครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะคุณโอ๊คค่ะวันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
สงสัยว่าประชาชนอย่างผมเนี่ยฮะจะสามารถมาร้องเรียนหรือว่ามาขอคำปรึกษาทางกฎหมายกับกระทรวงยุติธรรมเองได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าครับท่านปลัดครับ
ค่ะ แน่นอนแน่นอนมาถูกที่มาถูกทางแล้วค่ะนะคะเวลาคนมีเรื่องร้อนใจมักจะนึกถึงตำรวจอันนั้นคือกรณีแบบฉุกเฉินเนาะแต่ถ้าเรื่องความยุติธรรมความเป็นธรรมอะไรมาตรงนี้ถือว่ามาถูกที่ถูกทางแล้วค่ะถ้าอยู่ในอำนาจหน้าที่เราเราดูแลให้หมดถ้าอยู่นอกเหนือเราส่งต่อให้ได้
ครับ ใช่ อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมาตรงนี้เนี่ยเรียกว่า น่าจะเรียกว่า one stop service
อืม
แล้วมาด้วยตัวเองถือว่าเร็วมากเพราะว่าเรามีกระบวนการเรามีการทำตัว
ครับ
QC การทำงานนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องผ่านองค์กรไหนมานะคะเดินมาด้วยตัวเองเข้ามาประตู2ตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม ผมไม่ต้องเป็นนักร้องก็มาเองได้
โอ้ไม่จำเป็นค่ะจริงๆแล้วไปผ่านท่านนักร้องอาจจะเสียเวลามากขึ้นนะคะมาด้วยตัวเองเร็วกว่าค่ะ
อ๋อ อ่า ทำยังไงครับท่านปลัดต้องการคำแนะนำนะ
โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวพาแนะนำดูข้างในเลยวันนี้พอดีลงมาตรวจงานพอดีนะคะ
อ๋อ
อ้าวเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
เข้ามานะคะมาถึงก็เหมือนกับทุกๆหน่วยนะคะที่มางานบริการคือรับบัตรคิวก่อน
อืม
นะคะเพราะว่าใครมาก่อนได้ก่อน
อ่ะ
นะคะพอรับบัตรคิวเสร็จก็เดี๋ยวน้องเขาก็จะลงข้อมูลนะคะมีการคัดกรองตรงนี้ก่อนนะคะว่าอยากจะมาทำอะไรยังไง
อืม อืม
เวลามาติดต่อตรงศูนย์บริการร่วมเนี่ยพกบัตรประชาชนมาใบเดียว
บัตรประชาชนหนึ่งใบ
ใบเดียวพอค่ะ
นี่คือจุดที่สองที่เราต้องมา
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่า
จะมีเจ้าหน้าที่เรานั่งประจำอยู่นะคะตลอดเวลานะคะ
ครับ
จุดคัดกรองเอกสารก็คือมาถึงมายื่นเลยแล้วก็บอกเลยว่า
อื ม
มีความเดือดเนื้อร้อนใจ
ครับ
ต้องการทำอะไรตรงไหนยังไงเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเป็นคนคัดกรองคือวิเคราะห์เคส
อืม ครับ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานไหมครับในการพิจารณาเอกสารตรวจสอบเอกสารี
ไม่นานค่ะนี่เราม บอกเวลาไว้เลยลงทะเบียน1นาทีเข้าพบเจ้าหน้าที่กี่นาทีนะคะพวกนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าท่านจะเสียเวลาตรงนี้ไม่นานตอนนี้ถ้าน้องเขาคัดกรองเสร็จเขาจะมีการส่งเค
อ๋อ ครับ
สก็คือเดินเข้าไปด้านในนะคะโซนแรกเป็นที่ปรึกษากฎหมายนะคะ
อืม ที่ปรึกษากฎหมาย
จะเป็นท่านจะเป็นทนายความเป็นทนายความจิตอาสาที่มาลงทะเบียนไว้กับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
อืม อ๋อ
แต่ละวันท่านก็จะเวียนมาถ้าต้องการความเห็นต้องการ
อื
ทางคดี
ครับ
นะคะ ทางนี้ก็จะนั่งคอยให้คำปรึกษา
อืม
นะคะตัวต่อตัวตรงนี้ได้เลย ถ้าจบเฉพาะเรื่องขอคำปรึกษาทางกฎหมายก็จะถือว่าจบตรงนี้
อืม
ถ้าเป็นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ก็จะมีการส่งต่อไปยังอีกแผนกหนึ่ง
อ๋อ
จะมีเจ้าหน้าที่เรานั่งทำงาน จะเป็นนักกฎหมายหมดนะคะ เป็นนิติกร นะคะ จบนิติศาสตร์มาทั้งหมด ร้องเรียนร้องทุกข์ถ้าเป็นเรื่องภายในกระทรวงยุติธรรมเราก็ส่งต่อไปยังหน่วยที่รับผิดชอบเลย ถ้าร้องเรียนร้องทุกข์เป็นเรื่องนอกหน่วยเดี๋ยวเราประสาน เรามีกองทุนยุติธรรม ให้คำช่วยเหลือในเรื่องของการให้ค่าทนายความ
อืม
การหาคนที่มาดูแลในเรื่องของคดี การขอรับเงินเยียวยาตามกฎหมายของคุ้มครองสิทธิ์อย่างเช่น กรณีที่พลุระเบิดที่เราได้ยินเพิ่งเกิดขึ้นที่สุพรรณ
ครับ ครับ
มีผู้บาดเจ็บ มีผู้เสียชีวิต
อืม
เขาก็จะสามารถรับเงินเยียวยาตรงนี้ได้
อืม
นะคะ ทางเราก็จะให้คำปรึกษาแล้วส่งเรื่องต่อให้
ครับ
นะคะ จริงๆคำว่าการช่วยเหลือในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันกว้างมาก
อืม
มาตรงนี้ก่อน มาคุยกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราวิเคราะห์เคส
ครับ
แล้วเราจะสามารถที่จะส่งต่อนะคะ ความช่วยเหลือไปได้นะคะ
อืม
ปัจจุบันมีกฎหมายอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ครับ
มีกฎหมายกำหนดระยะเวลาในกระบวนการยุติธรรม ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการที่ประชาชนรู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมมันล่าช้า
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงยุติธรรมต้องเร่งตรงนี้ก่อนเลยนะคะ การให้ความช่วยเหลือ การดูแลการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ล่าช้าในทุกๆขั้นตอน
อืม
มาตรงนี้บอกเราได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ มีการที่จะไปขับเคลื่อน มีการที่จะไปเร่งรัดเพื่อให้
อืม อืม
บรรลุผลให้เร็วที่สุดค่ะ
ครับศูนย์นี้ยังมีจุดอื่นอีกไหมครับ
ค่ะ โทรศัพท์สายด่วนค่ะ 1114 ตัวนะคะกด 77 ก็จะมีนี่ค่ะน้องเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ
ครับ อา
จะนั่งประจำ คอยรับสายด่วนตรงนี้อยู่
ครับ
นะคะ ก็จะมีสายเข้ามาวันหนึ่งเยอะมากนี่คนนี้กำลังรับเคสอยู่นะคะ
อันนี้ก็เป็นเคสอยู่ใช่ไหมครับอืม
ก็ใช้โทรศัพท์สายด่วนเนี่ยแหละค่ะกดเข้ามานะคะ ดึกดื่นเที่ยงคืนเมาแล้วขับก็โทรมานะคะโดนเป่าโดนอะไรจะทำยังไงต่อ
อืม อืม
บางท่านพอโดนเขาจริงๆ ไม่รู้จะทำยังไงต่อ
อืม
การให้คำแนะนำของน้องก็อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องของข้อกฎหมายนะคะ
ครับ
ก็จะมีบางทีก็มีเคสแปลกๆตลกๆก็มีอยู่
ยังไงครับท่านปลัดยังไงครับ
น้องเขาเล่าให้ฟังบอก ต้องไปผ่าฟันคุด ไม่อยากผ่ากลัวหมอช่วยคุยกับหมอให้หน่อย <laughs> อันนี้ก็รับค่ะ
ก็รับ อืม
รับค่ะน้องเราก็ตอบไปว่าเอ๊ะการผ่าฟันคุดนี่เป็นสิทธิเสรีภาพของร่างกายนะคะ
อืม
เราสามารถบอกกับคุณหมอได้ว่าเราอยากจะผ่าหรือไม่ผ่า
อืม
นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำตรงนี้ไปเขาก็สบายใจ
อืม
คือเพราะฉะนั้นรับหมดค่ะทุกเคสทุกกรณี
ครับ
หลังจากรับเรื่องตรงนี้แล้วเขาก็จะส่งเข้าไป
ครับ
back office ก็จะมีอีกหน่วยหนึ่งที่นั่งรับเรื่องตรงนี้เอาไป
อ๋อ ครับ
run ต่อ
อืม
นะคะเอาไปเดิน process เอาไปขับเคลื่อนต่อ
อืม
เวลามาติดต่อด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเราจะให้ตัว QR code อันหนึ่ง
ครับ
ทุกท่านจะได้กลับไป
ครับ
ปุ๊บท่านใช้ตัวนี้ค่ะสแกนแล้วติดตามสถานะของเรื่อง
อืม
นะคะว่าเรื่องของท่านไปถึงไหนแล้วตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดทำยังไง
ครับ เออนั่นน่ะสิ
เรามียุติธรรมจังหวัดในทุกๆจังหวัด
ครับ
นะคะทุกแห่งสามารถที่จะไปคุยกับทางยุติธรรมจังหวัดของเราได้ ตรงนั้นจะเป็น เขาเรียกด่านหน้าของเราเลยนะคะพอไปถึงตรงยุติธรรมจังหวัดเขาก็จะรับเรื่องแบบเดียวกันแบบนี้หมดเลยมีปัญหากับบังคับคดีมีปัญหาการไกล่เกลี่ยธนาคารสถาบันการเงินเขาก็จะดูแล consult ให้หมดเราก็จะมี motto ว่ายุติธรรมสร้างสุข คลายทุกข์หรือดับทุกข์ขจัดทุกข์ให้กับประชาชนแล้วเราจะทำงานเชิงรุกคือไม่ใช่นั่งรออย่างเดียวนะคะก็อย่างยุติธรรมจังหวัดเราก็จะให้ลงไปพบประชาชนเป็นระยะระยะนะคะมีรถโมบายมีอะไรที่จะเข้าไปหาถ้าประชาชนได้รับความช่วยเหลือได้รับการดูแลในเรื่องของกระบวนการความเป็นธรรมอย่างถูกต้องภายใต้กรอบของกฎหมาย มันจะไปไม่ถึงตำรวจศาลอัยการต่างๆที่เราพูดถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มาที่เรานะคะเราสามารถแก้ไขเยียวยา นับตั้งแต่ก้าวแรกได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจนะคะมาที่กระทรวงยุติธรรมท่านจะได้รับการดูแลเยียวยาให้เป็นธรรมอย่างมากที่สุดค่ะ ตรงนี้เรามีพรบข้อมูลข่าวสารนะคะในเรื่องของส่วนบุคคลอันที่1นะคะการที่มาร้องเรียนร้องทุกข์ตรงนี้เราเก็บเป็นความลับทุกประการไม่มีการนำไปส่งต่อให้ที่อื่นถ้าไม่ใช่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องมาดูแล
ครับ
ถ้าหนักหนาสาหัสกว่านั้นกรณีบางทีมาชี้เบาะแสมีนะคะบางทีมาชี้เบาะแสยาเสพติดอะไร
ครับ อา
เขาอยากจะบอกกับเราแต่เขากลัวความอันตรายอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็มีพรบคุ้มครองพยาน กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพมีพรบคุ้มครองพยาน
อ๋อ อะฮะ
เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขปุ๊บเราส่งต่อให้เลย
ครับ
ช่วยทำเรื่องคุ้มครองพยานให้ด้วยนะคะ
อืม
ก็จะมีการดูแลในเรื่องเหล่านี้ค่ะตั้งแต่เคสเล็กๆไปจนถึงเคสที่เป็นอาชญากรรมรุนแรงเราก็ทำตรงนี้ให้ได้ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะบัตรประชาชนใบเดียว
ครับ
นะคะบางคนกลัวว่ามาแล้วเอ๊ะเดี๋ยวมีค่าทนาย consult เมื่อกี้ที่เราเห็นฟรีนะคะ
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
นะคะการมายื่นร้องเรียนตรงนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องส่งสำเนานะคะถ้ามีการตรงไหนไม่ได้รับความรู้สึกว่าพึงพอใจหรือเจ้าหน้าที่ มีการเรียกเอกสารหรืออะไรที่ท่านรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ร้องเรียนเรื่องร้องทุกข์ที่ท่านกังวลใจเสร็จร้องเรียนเจ้าหน้าที่ต่อได้นะคะเดี๋ยวเราปรับปรุงแก้ไขตรงนี้ให้ค่ะกรณีที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองสามารถมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาในส่วนอะไรได้บ้าง
อืม
โทรถามเราสักนิดหนึ่ง
ครับ
เราจะบอกนะคะได้ก็คือมาเลยไม่ได้เราก็จะบอกว่าไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าเงินเยียวยาเหล่านี้เป็นเงินของรัฐ
อืม ครับ ครับ
ก็ต้องเบิกจ่ายตามระบบระเบียบของราชการแล้วก็ตามหลักเกณฑ์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าได้มีสิทธิ์เราจะบอกเลย
ครับ อืม
นะคะแล้วท่านก็ตรงดิ่งมาที่นี่นะคะทำเรื่องขอรับได้เลยค่ะ อันที่หนึ่งคือตัวกระทรวงเราต้องเป็นกระทรวงกฎหมายที่เข้มแข็ง
ครับ
ข้อที่2คือเราต้องยึดประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะในการทำงานคือ ต้องออกไปลงพื้นที่ต้องลงไปดูนะคะเนี่ยประชาชนมาก็จะลงมาดูแลมาสัมผัสแล้วเราจะทราบความเดือดร้อนของประชาชนนะคะแล้วก็จะสามารถหยิบยื่นนะคะความยุติธรรมความเป็นธรรมเข้าถึงได้อย่างแท้จริง
อย่างผมเองเนี่ยจะมาใช้สิทธิ์ในการร้องเรียนหรือเข้าสู่กระบวนการ
ค่ะ
ยุติธรรมได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องผ่านใครเลยนะ
ใช่ค่ะ
มาเองได้เลย
คุณโอ๊คพกบัตรประชาชนมาหรือเปล่าคะ
มาครับเข้ามา
เอามาเดี๋ยวไปยื่นได้เลยนะคะค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณท่านปลัดครับขอบคุณผอ.
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปิ่นครับ